สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เซ่นสังเวยความอยุติธรรมไทย อานนท์เขียนจดหมายเปิดผนึกจากคุก ถึงทูตเยอรมนี ชี้เป้ามาตรา 112 นายอานนท์ นำภา แกนนำม็อบเยาวชนปลดแอก โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก อานนท์ นำภา ระบุเนื้อหาว่า จดหมายเปิดผนึกถึงท่านเอกอัครราชทูตประจำประเทศเยอรมนี ฉบับที่ 1กลางดึกคืนหนึ่งปลายปี ลมหนาวพัดเอื่อยผ่านลูกกรงเข้ามาทางห้องขังแดน 4 เพื่อนผู้ต้องขังหลายคนหลับไปแล้ว จะมีก็แต่เพนกวินที่นอนอ่านหนังสือเรียนของเขาอยู่ ส่วนหนังสือเตรียมสอบทนายของไผ่ถูกเอามาพันผ้าห่มใช้แทนหมอนหลังจากเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วศาลไม่ให้เขาประกันตัวออกไปสอบตัวทนาย ซึ่งได้สอบกันไปเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา ชีวิตในเรือนจำของพวกเรานักโทษทางการเมืองยังคงดำเนินต่อไปหลังจากดำเนินมาสักระยะหนึ่ง ตั้งแต่การลุกขึ้นสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมเมื่อกลางปีที่แล้ว คุกจึงกลายเป็นเครื่องมือในการปิดปากไม่ให้เรียกร้องหรือใฝ่ฝันถึงสังคมที่ดีงามอย่างที่ควรจะเป็นอย่างไรก็ตาม กระผมต้องขอขอบคุณทางสถานทูตเยอรมันที่ยังเฝ้าติดตามการละเมิดสิทธิมนุษยชนในไทยตลอดมา สัปดาห์ที่แล้วที่ผมขึ้นศาลผมได้พบกับเจ้าหน้าที่ทูตของท่านและได้รับกำลังใจรวมถึงความห่วงใยอย่างดียิ่ง นอกจากนี้ยังทราบว่าหลายประเทศในยุโรปยังคงติดตามสถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนในไทยอย่างใกล้ชิด ในประเทศที่ไม่มีสิทธิเสรีภาพ การจองจำนักศึกษา ประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย ก็จะมีให้เห็นอยู่เช่นนี้ ความขัดแย้งทางการเมืองของไทย แทบไม่เคยมีการเปิดพื้นที่ให้การพูดคุย ผู้มีอำนาจจากอดีตถึงปัจจุบัน ก็ยังคงใช้ความรุนแรง ทั้งที่เป็นอาวุธ และในนามของกฎหมาย ทำร้ายและทำลายพวกเราอย่างไร้มนุษยธรรมกระผมทราบว่าในประเทศของท่านได้ผ่านช่วงเวลาในประวัติศาสตร์อันเป็นบทเรียนทำให้ประเทศของท่านเข้มแข็งเรียนรู้ต่อสู้กับผู้ปกครองที่ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จนเปลี่ยนผ่านมาสู่การเป็นประเทศที่เป็นเสาหลักด้านสิทธิมนุษยชนอย่างสง่างามทั้งยังให้ความสำคัญต่อเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นอย่างมากถึงขนาดที่บัญญัติไว้ในมาตราแรกของรัฐธรรมนูญแห่งเยอรมนี ซึ่งแตกต่างจากประเทศของผมที่แม้มีรัฐธรรมนูญให้สิทธิเสรีภาพแต่หาใช้ได้จริงไม่ เสรีภาพในการชุมนุม เสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองถูกทำลายลงด้วยอาวุธปืน น้ำผสมสารพิษและกระบวนการทางศาล กล่าวโดยเฉพาะภายหลังการลุกขึ้นเรียกร้องประชาธิปไตยของพวกเรา รัฐได้ใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุม จับกุมคนที่แสดงความเห็นโดยสุจริตจำนวนมาก ยัดข้อหาที่ไม่เป็นธรรม จนกระทั่งในขณะที่เขียนจดหมายถึงท่านอยู่นี้ กระผมกับเพื่อนๆก็ยังถูกขัง เพียงเพราะออกมาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ให้สอดคล้องกับสังคมประชาธิปไตย บางคนถูกฟ้องเพียงเพราะใส่เสื้อครอปท็อปแม้กระทั่งนักศึกษาที่เดินทางไปยื่นหนังสือที่สถานทูตของท่านก็ยังถูกฟ้องและถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำแห่งหนึ่ง ชะตากรรมของพวกเรามิได้เกินความคาดหมายเมื่อคำนึงถึงความโหดร้ายของชนชั้นปกครองในอดีต เพียงแต่อาจเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่บ้าง ตรงที่พวกเขาเหล่านั้นไม่เห็นถึงความจริงใจที่พวกเราออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาเพื่อแสวงหาทางออกร่วมกันยิ่งไปกว่านั้น การพูดอย่างตรงไปตรงมาของพวกเรายังถูกมองเป็นความรุนแรง ขณะที่การใช้อาวุธเข้าสลายการชุมนุมโดยรัฐถูกมองเป็นเรื่องปกติ ขณะเดียวกันศาลที่เคยให้ความยุติธรรมในอรรถคดีทุกเรื่อง พอมาถึงการบังคับใช้มาตรา 112 กลับเป็นข้อยกเว้นแห่งความยุติธรรม เป็นเสมือนหลุมดำที่บรรดาตุลาการมิอาจมีเรี่ยวแรงฝ่าข้ามไปได้ ลมหนาวอีกระลอกของคืนนี้พัดมาแล้ว เสียงกรนของเพื่อนๆยังคงขับกล่อมห้องขังอยู่ กระผมต้องจบจดหมายฉบับแรกเพียงเท่านี้ และหากไม่เป็นการรบกวนท่านจนเกินไป กระผมหวังว่าท่านจะได้โปรดตอบจดหมาย หรือเขียนมาบอกเล่าเรื่องราวของโลกภายนอก ให้กระผมและเพื่อนๆฟังในเรือนจำ ในโอกาสปีใหม่ที่ใกล้จะถึง กระผมขอส่งความสุข ความปรารถนาดีมาอย่างท่าน และฝากไปถึงพี่น้องชาวเยอรมันทุกคน หวังว่าท่านจะได้รับจดหมายตลอดจนพรปีใหม่นี้ พบกันใหม่ในฉบับหน้า ขอแสดงความนับถืออย่างสูง อานนท์ นำภา แดน 4 เรือนจำพิเศษกรุงเทพ 27 ธันวาคม 2021 ทางนี้เพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้โพสต์ข้อความตอนหนึ่งระบุว่ารัฐบาลไทยไร้สามัญสำนึก เพนกวิน ไม้ ไผ่ อานนท์ ประกาศในเมื่อศาลไม่เปิดโอกาสให้ออกมาสู้คดี ก็จะไม่ขอยื่นประกันตัวอีก เซ่นสังเวยความอยุติธรรมไทย นายกฤษฎางค์ นุตจรัส ทนายความของผู้ต้องขังทางการเมือง 4 คน ได้แก่ ทนายอานนท์ นำภา นายพริษฐ์ ชิวารักษ์ หรือเพนกวิน นายภานุพงศ์จาดนอก หรือไมค์ ระยอง และนายจตุภัทร์ บุญภัทรรักษา หรือไผ่ ดาวดิน ได้เข้าเยี่ยมพวกเขาทั้ง 4 ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และได้รับการร้องขอจากทั้ง 4 คนให้แจ้งข้อความดังต่อไปนี้ ให้แก่พ่อแม่ญาติพี่น้อง และบรรดามิตรสหายเพื่อนฝูงรวมทั้งสื่อมวลชนให้ทราบว่า หลังจากที่มีมติไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2564 นั้น พวกเขาเห็นว่าเหตุผลของศาลอาญาไม่ชอบด้วยหลักกฎหมาย หลักยุติธรรม และไม่เป็นไปตามกติกา โดยทั้ง 4 เชื่อว่าการไม่อนุญาตให้เขาได้รับการประกันตัวไปสู้คดีอย่างเต็มที่นั้น เป็นการปิดโอกาสในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพวกตน และเป็นการพิพากษาล่วงหน้าว่าพวกเขาเป็นผู้กระทำความผิดด้วยเหตุผลข้างต้น พวกเขาทั้ง 4 จึงขอประกาศว่านับจากนี้พวกเขาจะไม่ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว ประกันตัวในระหว่างพิจารณาคดีต่อศาลอาญาอีก และจะไม่อนุญาตให้ทนายความและบุคคลใดไปดำเนินการดังกล่าวทั้งสิ้น ทั้งนี้ทั้ง 4 คนขอยืนยันว่าพวกเขาขอเป็นกำลังใจและจะยืนหยัดต่อสู้กับพี่น้องข้างนอกด้วยกันตลอดไป ไม่มีใครควรถูกจับกุมคุมขังด้วยความเห็นต่างทางการเมือง และนี่คืออีกหนึ่งแนวทางในการต่อสู้กับความอยุติธรรมจากข้างในเรือนจำของพวกเขาทั้ง 4 เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ราษฎรจะยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ และเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ